สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
มาทำไมครับเนี่ย
ทำไมไม่แนะนำชื่อด้วย
อ๋อ สวัสดีครับ ชื่อป๊าป๊าแวนครับผม
ชื่อฮับเบิลนะครับ
วิธี เที่ยวอุทยานแห่งชาติให้สนุกให้มันมีความ
คือเขาจะมีบัตร ให้เราใช่ไหมคะ
เอ่อ
สนุกที่สุดในโลก
ใช่ใช่อ่ะไหนฮาร์เบิล ดึงตัว สมุดมาโชว์หน่อยว่าทำยังไง
นี่นะคะสีเขียว
การท่องเที่ยว ในอุทยานจะสนุกมากขึ้นนะครับ
สีเขียว
ค่ะ
ต้องเปิดก่อน
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะอ่าหมายถึงว่า
นี่ครับเปิดแล้ว นี่ครับมีสองสี
เวลาใช้บริการนะคะเขาจะมีบัตรเพื่อให้เราสามารถ
แทนแท น
เราเปิดให้ดูเลยครับ
ชาร์จได้ฟรีถูกไหมคะ
ให้ดูหน้าปกก่อนนะเออ
นี่นะครับ
นั่นก็คือ
แต่ว่าต้องติดต่อรปภที่นี่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพ่ออ่านให้เขาอ่ะฮับเบิลอ่านให้ฟังหน่อยข้างหน้าอ่านว่าอะไรลูก
โอเคค่ะอยู่ที่ชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่เอาให้ป้าอ่าน
ค่ะขอบคุณนะคะ
มันอ่านกลับหลัง
ให้หน่อย อุทยาน
หนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติหรือว่า Passport to Thailand National Park ครับผม ทันทันนี่ทำเสียงเอฟเฟกต์แทนเลยแม่โอจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตัดต่อนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีอุทยานแห่งชาติรายชื่อ
แบบนี้เลยนะคะแบบนี้ค่ะ
อ่ามีภาพมีชื่อแบ่งตามจังหวัดและภูมิภาคนะครับเยอะเลยนะครับ
ใช่นะครับเขาอ่านว่าอุทยานแห่งชาติ ตี คุณพระวอ
อ่าอุทยานแห่งชาติขุนพระวอนั่นเองนะครับอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
คุณ อยู่จังหวัด ตาก
อยู่จังหวัดตาก แล้วเรามีสแตมป์ปั๊มหรือยังอ่ะ
มีแล้วนะครับเราเปิดสแตมป์ปะ
หมายถึงว่าอุทยานแห่งชาติพระวอเนี่ยครับมีหรือยัง
ไม่มี
ไม่มีนะครับโอเค อ่ะถ้างั้น
อันนี้คืออะไรครับ
อุทยานแห่งชาติ อ่าโอ้มืดอ่านไม่ออกเออว่าแต่ว่าวันนี้เราจะมาโชว์ลูกอันไหนเราไปไหนอันไหนมาบ้างครับก็หาสักอันนึงมาโชว์เพื่อนๆหน่อยหน่อยครับ
นี่นะคะอันที่มีสแตมป์ก็คืออันนี้นะ เป็นนะคะ อันที่มีสแตมป์คืออันนี้นะ
ครับในหนังสือเล่มนี้จะรวบรวมอุทยานแห่งชาติทั้งหมดในประเทศไทย
นี่นะครับสแตมป์ครับโอ้ดูนี่สิครับ
นะครับ นี่เวลา โอ้
ดูนี่นะครับ
นี่นะครับ
นี่นะคะ
ได้สแตมป์มาแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นนะฮะ
อันนี้คือสแตมป์ครับอันนี้สแตมป์ นี่สแตมป์นะครับ
สแตมป์สวยมากเลยนะครับ
ใช่
แล้วสแตมป์เนี่ยจะต้องได้รับลายเซ็นจากเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยนะครับจะถือว่าเราได้ไปถึงที่นั้นมาแล้วจริงๆนะครับอันนั้นคือที่ไหนนะลูกเดี๋ยวพ่อขออ่านนิดนึง
ใช่ โอ้ยมามานะครับอันนี้จะอุ้ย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  อันนี้คืออุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติแม่วางจังหวัดเชียงใหม่โอ้ตอนที่ไปนี่จำได้เลยสวยมากๆเข้าไปนี่แบบ ตะลึงอะครับ คือแบบอารมณ์เหมือนแบบเราเดินป่าอยู่แล้วเราก็แบบนึกไม่ถึงเนาะ
อันนี้
ว่าแบบ
อันนี้เขา
ไหนครับเนี่ย
มีสแตมป์อีกนะครับ
อ๋อเขาจะสแตมป์ เขาจะสแตมป์ไว้แล้วก็จะมีวันที่นะครับ ลงไว้ให้
นี่นะครับอันนี้เลย
เนี่ยนะครับแล้วเราก็จะเป็นความทรงจำนะครับ เวลาที่เรามาเปิดสมุดเล่มนี้ดูนะฮะเราก็จะรู้ว่า
สแตมป์เลยนะครับ อันนี้คืออุทยานแห่งชาติที่ไหน
อุทยานแห่งชาติออบขานจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่
และเป้าหมายของที่บ้านเรานะครับ ก็คือว่าเราจะพยายามสะสมนะครับสแตมป์นี้แหละนะครับ
จะมีนี่ด้วยนะครับสแตมป์
ให้เต็มเล่มได้มากที่สุดนะฮะ
สแตมป์นี่ด้วยนะครับ
นี่อันนี้เขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่นะครับ ได้มาหลายดวงเลย เพราะว่าตอนนี้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นอะไรนะ อุทยานแห่งชาติเดี๋ยวพ่อขออ่านนิดนึงเขาเรียกเขาเรียกพ่ออยากใช้คำไม่ถูกนะครับ ก็คือว่าเป็น World Heritage นะครับ ก็คือว่าเป็นมรดกโลกนั่นเองนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเป็นมรดกโลกนะฮะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเฉพาะของเขานะครับ สแตมป์เข้ามาด้วยนะครับนะครับ ตอนนี้ที่บ้านเรามีกี่เล่มครับ
มีสองเล่มครับ
อ่าไหนโชว์หน่อยโชว์เพื่อนๆที่ทำไม่ใช่อะไรนะฮะกันหายครับเล่มหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอาไว้ให้
นี่นะคะอีกเล่ม
Rocket นะครับ อีกเล่มหนึ่งไว้ให้ฮับเบิลนะครับ
อีกเล่มหนึ่งไว้ให้พ่อแวนนะคะไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ
ส่วนป๊าป๊าไม่มีนะครับเพื่อความสนุกนะครับก็อยากจะแนะนำอ่าอยากจะแนะนำนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยซื้อเล่มเนี้ยไว้เลย ทุกอุทยานแห่งชาติมีขายนะครับ เล่มหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ถ้าไปที่นี่นะครับสนุกมากเลยครับ
ครับแล้วทีนี้การสะการไล่ล่าสะสมนะครับสแตมป์นี่แหละ
ใช่ครับเจอสัตว์ด้วยครับเจอสัตว์ด้วยครับ
จะเป็นสิ่งสนุก สำหรับเด็กๆละ อ่า
วันนู้นเจองูครับ
อ่าแล้วทีนี้อ่าช่วงหยุดยาวนี้ พอดีกำลังจะหยุดยาวพอดีเลยครับเบิล
ใช่ครับ
เรามีทริปอะไรครับ
อ่า พ่อว่าจะพาหนูไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติครับ
ครับ
ทีนี้อ่าหนูชอบไปเที่ยวแบบป่าร้อนชื้นหรือป่าเต็งรังครับลูก
เต็งลังครับ
อ่าหนูชอบไปเที่ยวแบบเดินเขาเดินป่าหรือว่าหนูชอบไปเที่ยวแบบเล่นน้ำตกครับ
เล่นน้ำตก
อ่าแล้วหนูชอบแบบที่อ่า ไปช่วงที่ฝนตกหน้าร้อนหรือว่าไปแบบช่วงที่มีหิมะครับ
ช่วงที่มีหิมะครับ
อ๋อที่บ้านเรายังไม่มีอุทยานแห่งชาติที่มีหิมะครับลูก ถ้างั้นวันนี้
ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะขอบคุณครับ
สวัสดีครับ